สวัสดีค่ะ ร้านพี่ส้มนะคะ ร้านพี่ส้มยกทรงมือสองนะคะ หรือส้มซัมมิทนะคะ วันนี้เอายกทรงรีวิวมาให้ดูนะคะ เป็นงานเกรด A นะคะ งานเกรด A น้องจะมาเป็นมัดๆแบบนี้นะคะ เป็นงานไต้หวันนะคะ สวยๆเลย มีทั้งมีโครงและไม่มีโครงคละแบบคละไซส์นะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นสวยๆมากเลยนะเนี่ย เห็นไหมคะ มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กค่ะกันไปนะคะ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สอง สี่สี่ นะคะ มีปนกันนะคะ เป็นไซส์เอเชียนะคะ เป็นไซส์เอเชียค่ะ ยกขึ้นมาดูเลยนะคะ สวยๆนะคะ ก็ลูกค้าท่าน อันนี้ตัวนี้จะเป็นงานเกรด A นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะ สั่งซื้อได้ ร้านพี่ส้มเองนะคะ ศูนย์หกสาม ห้าเก้าสอง สองสามหกสาม สินค้ามือสองนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปขายแล้วก็ทำราคาได้ บางตัวก็จะเป็นแบบป้าย ป้าย ป้ายมาเลยนะคะ ป้ายห้อยมาเลยนะคะ งานมีครับ คละแบบคละไซส์ค่ะ อ่า แล้วก็มีพวกงานแบรนด์ปนกันมานะคะ วาโก้ไทอัมนะคะ แล้วก็งานของอังเดงาน งานไต้หวันเขาอะค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยๆนะคะ ถ้าอยากได้เกรดรองนะคะ เกรดรองร้านเราก็มีนะคะ ขอให้ลูกค้าสามารถดูคลิปวิดีโอถัดไปได้นะคะ คลิปนี้จะเป็นงานเกรด A นะจ๊ะลูกค้า นี่เห็นไหมคะ ก็มีจะมีปนกันมา สวยๆเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของเขาไต้หวัน สวยมากเลยอะสวยมากใหม่มากนะ ไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นมือสอง นี่ค่ะ นี่ สวยมาก สนใจอย่าลืมทักทายกันมานะคะ หรือแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ J O M J A I สองห้าสองหนึ่ง นะคะ J O M J A I สองห้าสองหนึ่ง นะคะ สวยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ